สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วสวัสดีครับขอไลค์ขอแชร์ให้ผมหน่อย ทักทายกันยามกินข้าวอิ่มแล้วเนาะอิ่มข้าวกันแล้วเนาะ นิวคเยน405 405จาน405หน้าหลัง จาน DBA อันนี้ปั๊มหลัง สีเราเป็นสีดูปองสวัสดีครับเสียกล้องสวัสดีครับ เบรกมือเบลเฟ่ สวัสดีครับเสียสมชายขอบพระคุณเสีย สมยาสวัสดีครับโอ้ขอบพระคุณมากๆครับที่ช่วยแชร์ ขอบพระคุณครับ เสียสมชายสวัสดีครับ อันนี้ปั๊มหน้า ตัวนี้เป็นนิวคเยน ลูกใหญ่ ปั๊มใหญ่6ลูกสูบใหญ่6ลูก สีตัวนี้เป็นสีกาไฟ เขาเรียกสีกาไฟจาน405เลยครับชุดนี้หน้าหลัง Ford Raptor ส่วนคันนี้ Majety มาจัดใหม่ ครับ เผื่อไว้เลย เจาะทั้ง6รู130 6รู139เผื่อไว้เลย เกิดจะไปใช้เผาเดิม อันนี้เจาะเป็น6รู139ของเดิมเขา6รู130ล้อมันจะหายาก อันนี้ล้อ เขาจัดล้อใหม่ด้วยล้อ18 380หน้าหลังครับจานเป็น Delios อันนี้ เป็นจาน380จานทำเบรกใหญ่เฉพาะฮะเขาจะมี balance ใบมา อันนี้เป็น balance ใบนะ เขาวางไว้ตรงไหน หาไม่เจอ อยู่ข้างล่างนู่น ครับเราจะเป็นแบบ custom ครับ สวัสดีครับเสี่ยพิสาร สวัสดีครับอากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะ เตรียมตัวไปเที่ยวกันแล้วดิ <laughs> เตรียมออกทริปกันแล้วเนาะ ถึงฤดูท่องเที่ยวแล้วครับใครที่ทำเบรกไปเอารถมาเช็คด้วยนะ เดี๋ยวนึกวันไหนจะไปก็ได้ไปได้เลย คันนี้405หน้าหลัง ขาจะเป็นอลูมิเนียม7075ขึ้นรูปด้วย CNC น็อตเราจะเป็นสแตนเลสสายถักเราให้เฮลครับเฮล HEL ไปกลับมาแล้วโอ้ครับครับ เดี๋ยวต้องไปใหม่อากาศมันอย่างนี้มันน่าเที่ยวแล้วฤดูท่องเที่ยวมาแล้ว ต้องไปใหม่ ชุดเบรกพาโด ตัวแชมป์ข้างหลังก็เริ่มต้นที่295ครับผ้าเบรกจะเป็นเบนดิกถ้าเป็นผ้าเบรกดีที่สุดก็ 32,000 ส่วนชุดหลังก็เอานิวจูนนะผมแนะนำเป็นนิวจูนไม่ต้องทำขา ดีกว่าใส่จานขยายเพราะชุดหนึ่งมัน 20,500 ถ้าเป็นผ้าเบรกโปรก็ 21,500 JGK มีแนะนำไหมสวัสดีครับเสี่ย ธนุวัฒน์เสี่ย โอม ก็ GK ก็อย่าลืมฮะถ้าทำเบรกต้องทำให้สมดุล ปัญหาเขาอยู่ที่ข้างหลัง ถ้าเริ่มจากหลังถ้าแก้แบบบ้านๆก็คือแก้ข้างหลังก่อน ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับเสี่ยอนุวัฒน์เอา มาลองขับได้ฮะพอดีรถผมตอนนี้ เข้าอู่ทำสี โดนรถเก๋งทิ่ม ประกบท้ายมา <laughs> <laughs> เลยบอกว่าจะให้รถมาลองเดือนหน้าค่อยมาลองนะ น่าจะทำหลายวันน่ะโดนทิ่มดากมา แจ๊ส GK ถ้าหากว่าจะทำเบรกใหญ่ แนะนำทำ4 ล้อฮะอย่าไปทำแค่2 ล้อหน้า เพราะว่าของเดิมมันจิกอยู่แล้วมันจะยิ่งจิก ครับนี่คือคำแนะนำ ก็ถ้าเอาแบบเบรกโอเคเลยไม่แพ้ใครก็เดิมๆก็ เปลี่ยนผ้าเบรกหน้าใส่สายถักแล้วข้างหลังก็ใส่ดิสหลัง แต่ถ้าหากว่าจะให้ดีก็บ็อกเตอร์หน้าหลังเลยครับ แนะนำเลยฮะ Brembo สุดเลยฮะ สวัสดีครับเสี่ยสิริพงศ์สวัสดีครับ กินข้าวกันแล้วเนาะสวัสดีครับเสี่ยโจโจ้สวัสดีครับผม สวัสดี ครับผมขอบพระคุณมากครับเสี่ยพิสารล็อกโค เบรกใหญ่หรือว่าเบรก บ้านอะไรเงี้ย สวัสดีครับเสี่ยวัด อันนี้เป็นคาเยน 18Z 18Z สีโอ้โหสบายใจ สวัสดีครับเสี่ยวัดเสี่ยชัยวัฒน์สวัสดีครับ อากาศเย็นแล้วนะครับ เอารถมาเช็คกันด้วยเดี๋ยวเผื่อจะไปเที่ยวไปฤดูท่องเที่ยวมาแล้ว อันนี้ลูกสูบจะเป็นใหญ่กลางเล็ก ลูกสูบจะใกล้เคียง แต่น่าจะโตกว่า คาดิแลกเอาไว้ก่อน อ๋อครับผม ชุดไหนไม่รู้ อาทิตย์หน้าเสร็จใช่ไหม ได้ 18Z ของเสี่ยพิสาร ครับ เสี่ยสิริพงษ์ มัน <coughs> ถ้าข้างหลังเนี่ยขยายจานมันไม่ได้ครับเพราะจุดยึดมันไม่มี จุดยึดไม่มี แล้วก็ ถ้าข้างหน้ามันขยายได้แต่ไม่ดีผมบอกให้เลยครับไม่ดี ถ้าขยายอ่ะจะตัดใจเลยชุดนี้ไปเลยผมแนะนำไม่เสียของฮะวันหน้าเปลี่ยนรถเอาไปใส่คันต่อไปได้ สวัสดีครับเสี่ยทรงพล เสี่ยพัฒนาวิทย์สวัสดีครับ เสี่ยมาพรสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านขอบพระคุณมากเลยครับเข้ามาทักทายกันฮะ ฝากกดไลค์ขอไลค์ให้ผมหน่อยขอแชร์ให้ผมนี้อะไรอย่างเงี้ยสิริพงษ์ปั๊มฮะ เสียสิริพงษ์ รถอะไรเอ่ยปั๊มลันท็อป สวัสดีครับเสียหนึ่ง กิติ กิตซับ ปั๊มลันท็อปอ่ะ ลำบากใจ ผมแนะนำดีกว่าว่าเป็น Boxster ครับ Boxster Brembo ครับ Brembo ราคามันหนีกันไม่ไกล Boxster มันจะรูปทรงจะคล้ายๆอย่างนี้คล้ายๆแต่ไม่เหมือน อันนี้มาเช็คคันนี้ มาทำ hub ใหม่ ไอ้ท็อปที่ว่านั่นเขาจะจานเขาจะต้องเจียบ่อย ครับ มีใครสงสัยอะไรอีกไหมน้ำมันเบรกเราไม่ได้ให้ไอ้ยี่ห้อ แปลกๆนะเป็นยี่ห้อที่คุ้นเคยกันคือเพอร์โด ผ้าเบรกเราก็ให้นิกเตอร์โปฮะเป็นของใหม่ฮะไม่ใช่ของมือสอง ไม่ใช่ผ้าเบรกหนาๆแล้วก็ไม่ใช่ผ้าเบรก no name สวัสดีครับเสี่ยพิชิตชัย จานขยายผมแนะนำ ใช้ เคยแต่ถอด <laughs> เคยแต่ถอด คือซื้อจานขยายก็10,000 กว่า ผ้าเบรกอีก ผมว่ารวบรวมแล้วไปใส่ดิสหลังดีกว่า ถ้าเป็นผมนะ อันนี้ผม บอกพูดความในใจให้ฟังเฉยๆเพราะจานขยายจริงๆแล้วไม่ได้ผลนะผมบอกให้เลย เห็นเขาใส่กันแล้วก็ถอดกันเขาใส่กันแล้วก็ถอดกัน สวัสดีครับเสี่ยก้องครับ รับครับพอรับได้ครับพอรับได้ พอจะมีเครื่องรูดกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย เสี่ยมาพร แลงเจอร์ T5 ถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องเบรก เริ่มต้นที่ 30,500 ฮะ ใส่หลังใส่ดิสหลังครับ ข้างหน้ามันไม่เป็นอะไรอย่าไปโทษมัน มันเป็นแพะนะส่วนมากเบรกหน้านี่มันจะเป็นแพะมากกว่า ถ้าในกรณีรถกระบะนะ เบรกหน้าส่วนมากจะเป็นแพะ ก็คือ จะเปลี่ยนข้างหน้าอย่างเดียวเลยข้างหลังไม่ทำงานจะไปเปลี่ยนข้างหน้า สี่คน คนงานสี่คน คนงานสี่คนทำสองคนอีกสองคนคุย เราก็เอาไอ้คนที่ทำไม่ไหวออกไปแล้วก็เอา ไอ้ตัวใหญ่กว่ามาใส่ ไอ้คนที่คุยก็ปล่อยมันคุยต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ครับผมเสี่ยสิพงศ์ สิริพงศ์ก็มี อันเดียวฮะ อย่างเดียว ก็อย่างที่ว่า บ็อกเตอร์ดีกว่า ผ้าเบรกมีตัวเลือก ผ้าเบรกก็มีขายหลายยี่ห้อ เสี่ยโจโจ้ เสี่ยโจโจ้Z18 ชุดนี้เลยครับ ถ้าจาน OS ก็135,000ถ้าจาน Delios ก็เพิ่ม10,000เดียวเอง เสี่ยพิชิตชัยสวัสดีครับเพิ่มทิศหลัง เริ่มต้นราคาเท่าไหร่ ถ้าอีซูก็33,000ฟอร์จูเนอร์ก็32,000ก็เบรกเน็กเตอร์โปฮะ เน็กเตอร์โปครับเสี่ยโจโจ้แวะมาเที่ยวฮะมาดู ให้เห็นกับตา มาลองให้รู้ฮะลองให้รู้ มีรถให้ลองขับด้วย ก็อย่างว่าแหละมาสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นก็ไม่เท่าได้กับลองเองนะมาลองดูฮะ ครับขอบคุณมากครับเสี่ยสิริพงษ์ ยังไงก็ลองดูครับ ก็ อีซูซุนี่ถ้าใส่ดิสหลังนี่ผมบอกได้เลยนะครับ รถเก๋ง 2,000 ซีซีนี่ห้ามดันนะถ้าดันนี่แตะนี่ถึงเลยนะผมบอกให้ผมพูดจริงๆผมไม่ได้โกหก ไม่หลอกไม่หลอก ผม ไม่ใช่นักการเมืองไม่หลอก ครับขอบพระคุณมากครับมีข้อสงสัยอะไรอีกไหมครับมีใครถามอะไรอีกไหมไม่มีเดี๋ยวผม จะให้เขาทำประกอบรถแล้ว อันนี้เดี๋ยวก็เสร็จฮะ ใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเสร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แป๊บเดียวฮะไม่กี่ชั่วโมงก็เสร็จแล้วตัวนี้ชุดนี้ คันนู้นก็กำลังประกอบแล้ว กำลังเริ่มแล้ว ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย ครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่ได้เห็นได้ยินอะไรอย่างเงี้ย ขอบพระคุณมากๆครับ ใส่ยัง โอเค ให้ดูครับ ดูกันชัดๆไปเลยฮะ Raptor จุดยึด ของเราชัดเจนนะไม่ปิดบังไม่มีซ่อนเร้นนะเวลาเรา ถ่ายรูป โชว์ถ่ายรูปให้ดูนี่เราจะไม่ให้ดูแต่เวลาอยู่ในล้อฮะสังเกตได้ฮะ ส่วนมากเขาจะให้ดูแต่อยู่ในล้อดูอยู่แต่ในล้อบางทีขับแล้วมันไม่ได้เรื่องนะต้องมาดูด้วยฮะดูให้เห็น ดูให้รู้เห็นเขาว่าไว้ ขอบพระคุณครับทุกท่านที่รับชมขอให้ ทุกท่าน ประสบความสำเร็จ มีความสุขความเจริญฮะ ขับรถปลอดภัยทุกเส้นทางสวัสดีครับเสี่ยคณิตสอน สวัสดีครับ อย่าลืมเอารถมาเช็คกันนะฮะ ฝนฟ้าก็หมดแล้วถึงฤดูการท่องเที่ยวแล้วเอารถมาเช็คกันด้วย ขอบพระคุณครับใครที่ทำรถที่นี่ไปไม่ต้องห่วงนะ เช็คฟรีไม่มีค่าแรงรีบๆมาเดี๋ยวพอใกล้ปีใหม่แล้วแน่น เดือนธันวาแล้วแน่นแน่นนี่คือรถมาเช็คอะไรกันจะเที่ยวไง รีบๆเช็คแต่เนิ่นๆฮะไม่เป็นไร ขอบพระคุณครับสวัสดีครับทุกท่าน ดูชุดนี้สีนี้อีกทีหนึ่ง ขอบพระคุณครับที่รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบพระคุณครับ